สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋มกุสุมา ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ข้าวแลง บรรยากาศข้าวแลง แม่ติ๋มสิพาย่างเลาะย่างเบิ่งว่าผู้ใดแต่งหน้าแหน่ มาแล้วไปอีหยังจั่งใดแหน่ ไปกันเลยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นน้องแอน บ่เหมือนสินะ ตามหาน้องแอนพี่น้อง ตามหาน้องแอน ลูกเต้าก็แต่งหน้าใต้เวทีพี่น้อง แต่ละคนแต่ละล็อกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
นึกว่าไปทารองพื้น มันเหลือบไปมันบ่แม่นก็เลยหัว
ยูกิ <laughs> ยูกิทำอะไรลูก
กำลังโบกปูนอยู่แม่ มื้อนี้งานเช้า
<laughs> ต้องโบกให้น้าแน่แม่นบ่
จ้า
เอ้ย ช่วยสิฮอดเจ้า พี่น้องต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจลูกเต้าเนาะ เพราะว่าเต้นไปกันสิเหงื่อไหลไป คันบ่ตบดีแน่ก็สิบ่อยู่ ก็สิไหลถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ มีแต่แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นถามว่ายูกิไปไส ก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่มาแต่เห็นลูก
อยู่ล่ะจ้า
เพราะว่าแม่ติ๋มก็บ่ได้มีโอกาส บ่ได้มีเวลามาถ่าย จักลูกไปนอนไส ก็เลยบ่ได้ตามหา อีหล่ากินข้าวไป
กินแล้วจ้ะ
มันเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
หนูกินข้าวเหนียวหมากม่วง
ฮะ
หนูกินข้าวเหนียวหมากม่วง
อ๋อ ข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อ ไปเลยค่ะ
ใส่จังซั่นล่ะเนาะ
เฮ็ดหยัง
หวัดดีแม่ติ๋มกุสุมา
สวัสดีค่ะ
ลำเพลิน <laughs> สีเขียว
เออ
โอ้ย ฮ้อน
เมื่อย ไปนอนไสคือจังอัน
โอ้ย สิเว้าเรื่องไปนอนให้ฟัง มื้อนี้เมื่อยแฮงหลาย
ฉันเห็นแล้วหม่องเธอไปนอน
บ่ได้นอน เพราะว่าหมอชิตฝนตก บ่ได้นอนเบิดคืน ยาวแล้วตามันสิหลับ ก็เลยไปนอนข้างแม่ล่ะ ได้เงียบหนึ่ง หม่องกลางถนนน่ะ
บ่
ได้เงียบหนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกไล่ขึ้นรถนั่นเด้
อ๋อ
พอไล่ขึ้นรถมาฮอดแล้วปุ๊บ
หม่องหมอชิตนะบ่
แจ้งพอดี ก็เลยอุคุกอุคัวขึ้น ก็เลยไปนอนข้างร้านก๋วยเตี๋ยว เอื้อยเราเลยรีโตนเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนอก
หลับคาเลยบ่
หลับคาก๋วยโต๊ะก๋วยเตี๋ยวเอา เราเลยว่า อันนั้นเห็นถือสาดกับหมอน ปูนอนตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่หาพัดลมมาให้ เจ้าพี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เออ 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 เออ
ก็เลยได้นอนตรงนั้น กะสั่นแม่เอ้ย
คันแม่นขับรถแม่นพอแฮงมัน
นี่ล่ะที่เพิ่นว่าเกิดแบบว่าหัวใจนอกเฉียบพลัน หัวใจล้มเหลว ฉันสิคิดเป็นแบบนั้นเลย อยู่ซื่อๆ นอกกิน อยู่ซื่อก็ค่อยม้อยลง ม้อยลง จักสิแม่ม้อย
บ่รู้ตัวเลย
บ่รู้ตัวบีมกะนั่น สู้เอาแนวคนผู้ใหญ่เนาะ
เห็นบีบ อันเห็นหม้องอันเขาเจ้าอั่นซ่อมรถนั่นน่ะ
อืม
แม่เห็นอยู่แม่ย่างไปเข้าห้องน้ำ
ขนาดเพิ่นซ่อมรถฉันก็บ่รู้เมีย
อืม
จักว่าเพิ่นขันอิหยังแอดแอดแอดบ่รู้บ่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
เออ บ่รู้เรื่องเลยเห็นไอ้บีมนั่งเฝ้าอยู่
บ่รู้เรื่อง
บีมเป็นคนนั่งเฝ้าบีมบ่นอน
ฉันว่าป๊าบ่เคยเป็นจั่งซี้จักเที่ยแล้วอากาศมันร้อน
เออ
มันร้อนแล้วมันบ่ได้นอนมันก็คือแบบ
เออ
ยาวไปเลยแหมเบิดแรงไปเลยลอย
โอ๊ยเอาสู้ๆนะคะคนเก่ง
จ้า
สู้ๆนะคะตองอู
ขอบคุณค่ะพี่น้องเอ้ยอย่าปะอย่าถิ้มอย่าปล่อยเด้อความลำบากอยู่ตรงนี้ล่ะผู้ใดว่าหมอลำน่ะแต่งตัวสวยออกไปใส่สูทสวยๆสิหรูหราหมาเห่าบ่แม่นเด้อค่ะมีแต่หมาหอนค่ะมีแต่สิตาย
รักๆๆเป็นห่วง อยู่ อยู่ได้ด้วยใจเนาะใจรักเนาะโอเคค่ะ
อยู่ได้ด้วยใจเพราะว่าเรายังมีคนอยู่ด้านหลังเราอีกอยู่พ่อแม่ลูกหลานเราอีก
แม่น คอยใช้เงินเนาะ
แม่น
ต้องส่ง
จ้าต้องส่งให้แม่ซุเดือน
แม่ติ๋มก็เหมือนกันแม่ติ๋มก็เหมือนกัน
ต้องซื้อข้าวซื้อปลาขอบคุณแม่ติ๋มจ้า
โอเคค่ะโอเคค่ะตองโอเคค่ะ
จ้าพ้อกันใหม่พ้อกันบนเวทีมื้อนี้พี่น้องมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจก็อย่าลืมเด้อหน้าเวที10 บาท20บาทตลาดลาวบางปะกง
จ้า ตลาดลาว ตลาดลาวบางปะกง ฉะเชิงเทรา
จ้า
โอเคค่ะความในใจของตองโอพี่น้องตอนนี้เราบ่ได้นอนเราน็อก ลูกเต้าก็แต่งหน้าใส่เวทีเพราะว่ามื้อนี้ลำแจ้งผู้มากหน้าก็มากนะคะ ใต้เวทีก็จะเป็นประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณลูกค่ะสวัสดีค่ะ มากดีๆนะคะหน้าน่ะ วันนี้เรารำสว่างนะลูก
ค่ะแม่ สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ เนาะ ระบบครอบครัวระบบครอบครัว แต่ว่าอั่นกำลังลมกำลังเย็นพี่น้อง โอเคนะคะเดี๋ยวสิบุกกล้องไปหาน้องแอนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณในทุกกำลังใจ อัน FC เพิ่นถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายเอาน้องแอนแหน่ว่าซั่น อันลูกเพิ่น ไปกับ FC ไปกับแฟนเพลงเพิ่นหัวตะมาพี่น้องก็เลยตามหาลูกบ่เจอ สิพาไปหาน้องแอน เฮสี
ไม่ยังล่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
นี่สิมาดื่มมันนี่
เอ้ย เอาฉันถ่ายคลิปอยู่หญิง ไม่เข้าใจฉันว่าฉันถ่ายคลิปอยู่ จะไปหาน้องอาร์ตน้องแอนสามอออันอแอนออาร์ตอยู่ด้วยกันพี่น้อง ตาเอ๋ ตาเอ๋ สวัสดีค่ะเจอแล้วเจอตัวเป็นๆ ใส่เสื้อด้วยครับ
โอ้แม่แต่งเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่แต่งเลย
ยังไม่แม่ขึ้นฉากไหน ไม่ฉากแรกใช่ไหม
อันนี้ มันมีจักฉากที่เพิ่นส่งสคริปต์มาหรือยัง
ไม่ดูสคริปต์เลยล่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ร้อนหนู อัน
ไปไสมามื้อนี้บ่เห็นมื้อบ่เห็น
มาคุยกับน้องอยู่ว่าคิดว่าแม่เอารถยนต์มากับ พี่มาส่ง
ไม่
รู้งี้ชวน
สองเตียงเหมือนแม่แต่ว่าแม่ต้องนอนก่อนนะ
เออ
เตียงมันเล็ก
อะไรนะ
หนูมาดูเอ้าแม่ไลฟ์สดแม่อยู่งานเนี่ย น้องเลยบอกคิดว่า
ผมคิดว่าแม่
พี่
ไม่ตอนแรกว่าจะชวนแม่ไปนอนแต่ว่าคิดว่าแม่มากับ
ไม่
บอก
พี่
ก็ว่าพรุ่ง
บ่
แฟนแม่
นี้เล่นเออ
ที่จริง
แฟนน้อง
ที่
เออ
สาว
จริงที่จริงแล้ว
น้องแม่
ที่จริงแล้วแม่นชวนแม่ก็บ่ไปดอกเพราะว่าถ้าแม่ไปแม่ก็บ่ได้คลิปเพราะว่าแม่ตั้งใจคือ
อ๋อ
จะถ่าย
ร้อนก็ช่างแม่ก็ต้องอยู่ถ่ายคลิป
พอดีแฟนขับ
เพราะว่า สุดยอดมากค่ะ
เลย
อันนี้
อ่ะพอ
น้องอานอันนี้น้องอาที่ไปนำกัน
หนูก็อ่ะ อาศัยน้องแม่เอิร์ธน้อง
เออถ้อยที่ถ้อยอาศัยแหละ เออ
ช่วยกันแม่อยู่ด้วยกัน
น้องแอนกำลังแต่งหน้า อันเบิ่งสคริปต์ให้อีแม่ดู มันมีจักฉากเพิ่นเล่นตามสคริปต์บ่ก็สิบ่เล่นตามมัน ตามที่เรารำคือเก่าน่ะบ่เป็นฉาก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  คือสิบ่แม่น
อุ้ย 6:30ประชุมแดนเซอร์
เหรอ
อ่ะฝากแต่งลูก
วันนี้สคริปต์ยังไม่มาเลยอะแม่
เอาเหรอ
จ้ะ ถ้าฉากแรกเหมือนเดิมก็
น่าจะฟ้อนเหมือนเดิม
ยังสคริปต์ครูยังไม่แจ้งเลยแม่
อ๋อ สุดยอดมากพี่น้องเห็นแล้วเห็นลูกแล้วมื้อนี้ลูกไปกับอัน
สามอ
FC เพิ่นเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายมีแต่คนถามหามีแต่พี่น้องเพิ่นถามหาคือบ่ไปถ่ายเอาน้องแอนแหน่แม่ติ๋มมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มีแฟนคลับรู้จักสามอด้วย
ก็ใช่ไง
เนาะเมื่อคืนเจออยู่เซเว่นเขาส่องดูหนูว่าใช่น้องแอนหรือเปล่าเขาเห็นกล่องอันนี้
อ่ะบ่ บ่
เขาเลยบอกโอ้ไปอ่านกล่องหนูไง
บ่ เออ
เขาซ้อมดูอยู่หนูว่าทำไมตัวจริงตัวเล็กทำไมในกล้องทำไมอ้วนจัง
บ่ <laughs>
เขาบอกว่าหนูตัวใหญ่พอมาเห็นตัวจริงทำไมตัวเล็ก
เออ เออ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  น้องแอนกำลังแต่งหน้าพี่น้อง
เขามาเขาตามมาดูเลยอ่ะมาแต่ที่ไหนนะ
บ่
บางสโลง
จ้า
บ่
มาจากบางสโลงแม่
ใช่แม่ เจอเขาตรงเซเว่น
อ๋อ
เขาบอกว่าอะไรนะดูคลิปแม่ที่กินข้าวด้วยกัน
ใช่
อยู่ด้วยกันสามคนเขาบอกเขาก็บอกกันนะเขาดูหมดเลย
เขาดูตลอดดูคลิปแม่
บ่บ่เออ
บอกอุ้ยไม่กล้าทักลุงก็ซ้อมดูเอ๊ะใช่หรือเปล่า
นี่แหล้วโอ๊ยขอบคุณ
พวกหนูก็เอ๊ะลุงเอะใจอะไรลุงมา
เอ๊ะลุงเขาส่อง
บ่
ซองดูบ่อย
บ่
แล้วพอเขาเห็นชื่อกล่องหนูแบบโอ้ใช่ใช่
จังเลย
<laughs>
เขาก็ไม่กล้าทวงเขากลัวไม่ใช่
เออ เพิ่นจำกล้องได้ว่าติ
บอกทำไมตัวเล็ก จำกล่องได้แต่
อืม
เขาอ่าน เออชื่อกล่อง เพราะก็ไม่กล้าท้วงกลัวท้วงผิดมาตอน
สามคนนี่ก็จะนั่งนำกันตลอดพี่น้องสามอออัน แล้วก็ออาร์ต
อแอ
แล้วก็อแอนสามคนจะนั่งด้วยกันตลอดพี่น้อง น้อง น้องอาร์ตนี่ก็เป็นไทบ้านเดียวกับน้องแอนพี่น้อง
แอน
เป็นน้อง
ห่างกันประมาณ10 โล
อันกะ
อยู่ระยองแม่
คนจังหวัดเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน มื้อวานก็ไปห้องแม่ติ๋มแม่ติ๋มก็ เพิ่นแซ่บหลายตัวเพิ่นแซ่บอัน
อยากให้แม่ติ๋ม
ปลาหนึ่ง
อร่อยปลา
แม่กินปลาปลา
อร่อยปลา
บ่
อร่อย
อยากให้แม่ติ๋มทำปลาอีก
เออ
ปลาอร่อยมาก
ไปด้วยไหมล่ะพรุ่งนี้อ่ะ
ไปแม่ <laughs> อยากกินปลา
พี่ปุ้ยจะมารับตอนเช้านะ คือเรารำละ
วันนี้เราคืนนี้เราขึ้นไปพรุ่งนี้เราไปเล่นไหนนะแม่
นนทบุรีไหมแม่
กะ ฮะ
มี
พรุ่งนี้เล่นไหน
นนทบุรี
นนทบุรีบางบัวทองบางบัวทอง
บ่ไกล
ไม่ไกลใช่ไหมแม่
บ่ไกลจากห้องเฮา
อ๋อไม่ไกลจากห้องเรา
อยู่บางบัวทองแม่
เตรียมตัวเด้อเอออยู่บางบัวทองเตรียมตัวเตรียมตัว
อ่า
พรุ่งนี้พี่ปุ้ยจะมารับ เดี๋ยว
เดี๋ยวพวกหนูซื้อปลาเองกันก็ได้แม่
โอ๊ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอาแม่
ไม่เป็นไร
จะซื้อสัก5 ตัว
โอ้
โอ้
ยปันนั้น กินปะนะเธอ
ซึ่งทอขีตานี่หนึ่งได้ทีละสองตัวสองตัวก็อิ่มแล้วลูก
ตัวเดียวอย่างเนี้ย ตัวเดียวก็อิ่มไหมเนาะตัวเดียวอย่างใหญ่
ปลาทับทิมมันปลาตัวใหญ่มันกินบ่เปลืองดิ เราจะมีแป๊ะซ่าอีกไหมหรือยังไงกินแป๊ะซ่าอีกไหม
แปลชักคืออะไรแม่
เฮ้ยสิหนึ่งปลาแล้วก็หนึ่งใส่ผักแล้วก็ตำแจ่ว
นั่นแหละ
แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะ
ง่ายๆเลยแม่
แค่นั้นเลย
บ่ต้องกินแป๊ะซ่ามันเป็นอาหารตำเก่า โอเคนะคะ พี่น้องให้น้องเพิ่นแต่งหน้าเนาะแม่ติ๋มมาเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องแอนกำลังแต่งหน้าพี่น้อง
จ้า
อันนี้ก็น้องอานนะคะยายติ๋มยาปะยาไลยาลาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็น้องอาร์ต
FC บอกติดตามดูช่องแม่ตลอด
เออ ติดตามดูช่องแม่น้ำเน่ช่องน้อยๆตาหักตาหัก
อ่า นะฮะ
ช่องติ๋มกุสุมาลำเพื่อน Official อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เลิศมากขอบคุณค่ะ เย้